อ่าฮะ โอ้โหโอ้โหโอ้ยโอ้ยสองรอบอือหือ โอ้โห ยิงอย่างเร็วเลยอะ เอาละไหนดูสิตรงนี้จะมีอะไรบ้าง ฮะ อ๋อไอ้พวกมืออยู่ข้างล่างมันคอยตีเราอยู่ครับ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห เอ่ออัศวินจะเสกมาสองรอบมั้งโอเคสองรอบนะสองรอบ โดนไหม โอเค ไม่ work โอเค ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  อ่าอันนี้อันนี้ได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 ้อันนี้ได้ แม่งเสกมาเรื่อยๆเลย วิวิมีธนูตรงนู้น โอเคสองชุดสองชุด จ่องมาสองชุด อันนี้ได้ดาบลงซอส เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเอาดาบเทพก่อน ดาบเทพน่าจะใช้ได้นานอยู่ อืมอืม เฮ้ยชึบเอ้า โอ้โหเสกมาข้างหลังอีกอือนี่ไง เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว หมดหรือยังหมดหรือยัง โอ้ย น่าจะยังนะ แล้วทำไมมือมันห้อยต่องแต่งอยู่ตรงนั้นน่ะ เห็นไหม <laughs> อ่ะโอเค มองข้างหลังมองข้างหลังเผื่อมีตัวมา แม่ง <laughs> อ่ะ เดี๋ยวผมจะพยายามสลับเกมเล่นให้ได้ทั้งสองเกมนะครับเพื่อคลายความเครียด ข้างหลังมาไหม ก็จะมี เกมที่ ยากปกติกับโคตรยากสองอย่าง มันต่างกันตรงไหนวะเนี่ย <laughs> โอ้โห นี่ไง นี่ไงนี่ไง เวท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 อือหือเวทติดพิษด้วย เวทบ้าเวทบอเลยวะเนี่ย พี่มันมี limit หน่อยดิพี่โอ้โห โอ้โห พี่เล่นอย่างเงี้ยแล้วผมจะเล่นยังไงเนี่ยฮะ ตรงนู้นตรงนู้น ผมจะไปเอาดาบ เอ่อ ดาบจันเพลิง จันเพลิงต้องเอาให้ได้ หวังว่าคุณผู้ชมจะสนุกนะครับ เฮ้ย โอ้โห อ่ะ โอเค น่าจะรอดแล้วนะ เอ่อ ลง โอ้โห อือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวตรงไหน ตรงไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น มองดีๆ มองดีๆ โอ้ย โดดประมาณมุมนี้มั้ง โอเค ฮึด อ่ะ แล้วตรงจุดที่ได้ลงอะ ไม่ใช่ตรงนี้ป่ะวะ ไม่ใช่ดิ จำได้ว่าตรงนี้ อ๋อ นี่ไง นี่ไง เจอแล้ว อย่าบอกว่ามีตัวอยู่ข้างล่างอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเสกก่อน ไปไหน โอ้โห ลงไปข้างล่างจริงด้วย เช็คแป๊บ เช็คแป๊บ โอเค ไม่มีตัวอะไรอยู่ตรงนี้ ดีมาก เอา no <laughs> โอ้โห โอ้ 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 no โอ้โหยอมดีกว่ามั้งเนี่ย อ่ะ ไป โอ้ย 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 แล้วไอ้ ไอ้ดาบ เอ่อ ดาบจันเพลิงผมจะไปอยู่ตรงไหนเนี่ย หลายรอบแล้วเนี่ย หาดาบไม่เจอเนี่ย โอเค ยอมดีกว่า อ้าว มา รับมอบ โอ้โห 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 โคตรน่ากลัวเลยอะ โคตรน่ากลัวเลยอะ อ่ะ โอเค ถึงนี่ปุ๊บจะเจอมือ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โห อ่ะ ไม่มี หลังไม่มี โอ้ย อื้อหือ ไม่โดน โอเค เออ ตรงนี้ดิวะ ใจเย็นนะใจเย็น มาแล้วหนึ่ง แจ๋ว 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 เยี่ยม โอ้ยเริ่มไม่ดีแล้ว โอเค พิษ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 โอเค หมดนะหมดนะหมดนะ อ่ะ โว้ยเหลือนี้ เฮ้ย สดชื่น วู้ฮู้ <laughs> ยังไม่ถึงหน้าห้องบอสเลย <laughs> วู้ โอเค อืม โอเคหมาธรรมดา โอ้ยิงไม่ถึงอ่ะ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมา ทำไมทำไมโอ้ อ่าฮะ โอเคเรียบร้อย เมล็ด golden seed seed เลยสิ ค่อยๆเดินค่อยๆเดินข้างล่างถือว่าโหดแล้ว ตรงนี้จะโหดกว่าไหม โอ้โหมีมือซะด้วย อืม หมาใหญ่อะ ปกติมันจะมีหมาใหญ่นี่ อยู่ตรงไหนวะ เอ้าไม่มีเหรอ ปกติมันจะมีหมาใหญ่อยู่ตรงนี้นะโอ้ยทั้งมือทั้งยักษ์เพียบ เป๊ะ เป๊ะอ่าแจ๋ว อืม โทรโทร ไนโทร แจ๋ว นั่นแหละ ได้ดาบของโทรมาโทรไนซอด โหยเด็กรับใช้เอาไงดีวะ เอาซ้ายก่อนซ้ายก่อน อ่า โหเด็กรับใช้ฝั่งละสี่ตัวเลยเหรอ <laughs> ฮ่าฮ่า Magic Sniper อู้ได้ธนูมาแล้ว เยี่ยม เอาละ ไหนริมมาริกาพร้อม เฮ้ยตัวอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเอาแล้วเหรอ ว้ายชิบโอ้ โอ้โห โอ้โห ตัวบัฟด้วย โอ้โห <laughs> โอ้ยจะสู้กับมันยังไงวะเนี่ย อาน่าอาน่า อาดิ อ่า เอาไงดีวะ โหดูเนี่ย ดูมันมันตั้งโล่ เอ้ยแต่ถ้าแต่ถ้าตัวบอสไม่เท่าไหร่ก็โอเคอยู่นะอ่ะลองดูลองดู อ่ะมามามาโอ้โห โอ้โห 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 ไม่เท่าไหร่มั้งเนี่ย โอ้โห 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 โอ้โหโอ้โหอือหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห โอ้โห เดี๋ยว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 แป๊บนึง โอ้โห โอ้โหโอ้โห อือหือ โอ้ โอ้ยโอ้โหโอ้โห อ๋อเจียวเดี๋ยวอือหือ เฮ้ยวิ่งหลบวิ่งหลบก่อนโอ้โห ฮดชิปอือหือ โอ้โหแม่งเล็งแต่เราด้วย
ขอบคุณมากนะครับที่รับชมกันจนถึงตรงนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ